วันอังคารที่ 25 มิถุนายน 2567 ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี และเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม ลงพื้นที่เพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบเหตุสาธารณภัย วาตภัย ของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จำนวน 17 ราย ณ ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี